สวัสดีครับ วันนี้ ผมสั่งไอ้ ไฟกันสะดุดมานะครับ ตัวละสิบเก้าบาทจาก Shopee ครับเวลาเราไปกางเต็นท์จะมีตะขอเกาะ ยางนะครับ แบบนี้ เพื่อป้องกัน ไม่ให้คนเดินสะดุดกลางคืนนะครับ ว่าว่าเวลาแบตมันหมดแล้วเราเราจะเปลี่ยนเองได้ไหมนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับ ผมก็ได้ลองทำแล้วเมื่อกี้ก็เลยเอามารีวิว แกะด้านหลังนะครับตรงที่มีสีให้เรากดเนี่ย จะมีสามจังหวะ จังหวะที่หนึ่งจังหวะที่สองกระพริบช้า จังหวะที่สาม ติดนิ่งนะครับ จังหวะที่สี่ดับ ให้แกะตรงนี้ออกนะครับตรงขอบมันเนี่ย จะแกะได้ แกะออกมาแล้วก็ แคะออกมาเลยครับ ออกมาแล้ว ซูมก็ได้ ครับ มันจะมี มีเหล็กกั้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตรงข้ามกันแล้วก็มีตัวนี้ ให้เราเอาเล็บดัน จากด้านที่มีเหล็กกั้นตัวนี้นะครับ จะออกตรงนี้ได้ จะเป็นแบตลิเธียมแบตกระดุม เอาเล็บดันออก แค่นี้ นะครับดูดูเบอร์ เบอร์สองศูนย์สามสอง ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางสองเซน ความหนา สามจุดสอง มิลลิเมตร ซื้อได้ตามร้านยี่สิบบาทนะครับ ประมาณสิบ สิบก้อนนะครับ ก็เปลี่ยนไม่ยาก ก็ใช้ได้เรื่อยๆ ถือว่าประหยัดมากนะครับวิธีการเปลี่ยน นะครับอันนี้ก็เอามาแนะนำกัน สำหรับคนที่ซื้อมาใช้นะครับว่าเวลาแบตหมด เราจะเปลี่ยนยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะใส่คืน เข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าแล้ว กลับเข้าไปประกอบง่ายๆครับ เดี๋ยวลองดูนะครับจะติดไหม ครับ คลิปสั้นๆครับเป็นเก็บความรู้เล็กน้อยในการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับไฟกันสะดุด ไฟสมอเต็นท์ สวัสดีครับ